ซ็นกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น่าจะเป็น 26 ชื่อด้วยกัน โอเคนะครับ มาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับ ชื่อแรกคุณรวิสรานะครับรอเรือ นะครับ แล้วก็วอแหวนนะครับ ผมขออนุญาตยกปากกาสองตัวเลยเนาะแล้วก็มาต่อด้วยสอเสือนะครับรอเรือนะครับจบด้วยสระอานะครับ คุณละวิทย์นะครับสลานะครับรอเรือวอแหวนสระอีนะครับสอเสือรอเรือสระอานะครับ คุณ รวิสรานะครับ ต่อไปนะครับ คุณ จันทรสนะครับ จอจานนะครับ จอจาน นอหนูนะครับ ทอทหารสระอานะครับ แล้วก็รอเรือนะครับ ผมขออนุญาตจบปากกาเนาะแล้วก็มาจบด้วยสอเสือนะครับ คุณจันทรสนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คุณธีรธาตุธีรธาตุนะครับธาตุธีรธาตุนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ เป็นตัวทอทงนะครับ แล้วก็รอเรือนะครับ แล้วก็ต่อด้วยทอถุง ตัวนี้ทอถุงนะครับ แล้วก็สระอา จบด้วยสอเสือเช่นกันนะครับ ใส่สระอีนะครับ ทีละ ตัวนี้เป็นทอถุงเนาะทอถุงสระอาสอเสือ โอเค ต่อไปนะครับ คุณสิริเลิกนะครับสอสลา นะครับรอเรือ นะครับ แล้วก็ ตัวลึนะครับ แล้วก็กอไก่สอบรุสีนะครับกลั่นนะครับ คุณสิริเลิกประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณน่าจะเป็นชื่อเล่นเนาะ คุณหนุงหนิงนะครับหอหีบ นะครับนอหนู งองูนะครับหอหีบอีกตัวหนึงนอหนูนะครับ แล้วก็จบด้วยงองูนะครับ คุณหนุงหนิงประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นชื่อเล่นเหมือนกันนะครับ คุณจีจี้นะครับจอจานขอมาก็จะให้นะครับ จอจานนะครับ แล้วก็จอจานอีกตัวหนึ่งนะครับสระอีนะครับ ไม่โทนะครับ คุณจีจี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณสิรินุชนะครับสอสรา นะครับรอเรือนะครับนอหนูนะครับ แล้วก็จบด้วยชอช้างนะครับ คุณสิริ นุชประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณกุมฤทธิ์นะครับกอไก่ นะครับมอม้านะครับ แล้วก็ตัวลึกนะครับลากลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยทอทหารทอธงนะครับสระอิแล้วก็กลันนะครับ คุณกุมฤทธิ์ ต่อไปนะครับ คุณไปรเวทนะครับสระไอนะครับปึ๊บขึ้นไปนะครับ ต่อด้วยปอปานะครับรอเรือนะครับสระเอ วอแหวนนะครับ แล้วก็จบด้วยทอทหารเนาะคุณไปรเวท ต่อไปนะครับ คุณชมพูนุชนะครับชอช้าง มอม้านะครับพอพานนะครับ แล้วก็นอหนูนะครับ แล้วก็จบด้วยชอช้างนะครับ คุณ ชมพูนุชนะครับประมาณนี้ ต่อไปคุณภัทรพรนะครับ พอสำเภาทอทหารนะครับ แล้วก็รอเรือนะครับ ยกปากกานะครับ แล้วก็พอพานจบด้วยรอเรือนะครับ คุณภัทรพร ต่อไปคุณหารนะครับ หอหีบนะครับปึ๊บนะครับสระอานะครับ แล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับ คุณหาร ต่อไปนะครับ คุณนันทีมานะครับ นันนอหนูนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีหางนิดนึงเนาะแล้วก็นอหนูนะครับ แล้วก็ทอทหารกลั่นนะครับ แล้วก็ทอธงนะครับ แล้วก็มอม้า จบด้วยสระอานะครับ ใส่สระอีนะครับ เป็นคุณนันทีมานะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คุณยานพัฒน์นะครับ ยอหญิง ยอหญิงปึ๊บขึ้นไป นะครับ แบบนี้นะครับสระอานะครับ นอนเนน พอสำเภาทอทหารนะครับ แล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับ คุณยานพัฒน์ ต่อไปนะครับ คุณยุวดีนะครับ ยอยักษ์ นะครับ แล้วก็วอแหวนนะครับ แล้วก็ดอเด็กสระอีนะครับ คุณยุวดีประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ต่อไปคุณอาชิระนะครับออ่างชอช้างนะครับ ขึ้นไปหาง แล้วก็มาต่อด้วยรอเรือสระอานะครับ คุณอาชิระนะครับ ต่อไปนะครับ คุณคณพจน์นะครับ คณพจน์คอควาย นะครับ แล้วก็ต่อด้วยนอนเนนนะครับ แล้วก็พอพานนะครับ จบด้วยสอสลานะครับ คุณคณพจน์ ต่อไปคุณจิรัชยานะครับจอจาน นะครับ แล้วก็รอเรือนะครับ แล้วก็ชอช้าง ขึ้นไปหางนะครับ แล้วก็ต่อด้วยยอหญิงนะครับ จบด้วยสระอานะครับ คุณจิรัชยาประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับ คุณฐานพัฒน์นะครับถอฐาน ครับปึ๊บขึ้นไปนะครับสระอานอหนูนะครับ แล้วก็ พอพาน นะครับ แล้วก็ทอพุเท่านอหนูกลันนะครับ คุณฐานพัฒน์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณณัฐพลณัฐพลตัวนี้เขียนไม่เหมือนใครนะครับนอนเนนนะครับ แล้วก็ดอชดานะครับยกปากกาสองรอบเลยนะครับ แล้วก็ ทอฐานนะครับ แล้วก็พอพานจบด้วยลอลิงนะครับ ไม่หันอากาศนะครับตัวนี้ก็อย่าลืมจุดนะครับ คุณณัฐพลประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณพนัสธรนะครับพอพาน นะครับ แล้วก็นอนหนูนะครับสอเสือ นะครับ แล้วก็ทอทงนะครับ รอเรือจบด้วยนอนเนนกลันนะครับ คุณ พนัสธร ต่อไปนะครับ คุณนิชยาพักนะครับนอนเนนชอช้างนะครับ หางชอช้างขึ้นไปนะครับยอหญิงสระอานะครับ ใส่ลงมาเป็นเส้นแก้วนะครับ แล้วก็คำว่าพักนะครับพอพานกอไก่ต่อเต่า รอเรือกลันนะครับ คุณ นิชาพักนะครับ พักที่แปลว่าหน้าใบหน้านะครับ ต่อไปนะครับ คุณยานิสานะครับยอหญิง นะครับสระอานะครับ แล้วก็นอนเนนนะครับ แล้วก็สอสลานะครับ จบด้วยสระอานะครับ คุณยานิสา ต่อไปนะครับ คุณลลิตานะครับลอลิงนะครับคล้ายๆสอเสือนะครับ แต่หางตวัดขึ้นไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ลอลิงนะครับ แล้วก็ต่อเต่าจบด้วยสระอานะครับ คุณละลิตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณภูธเนศนะครับ พอสำเภา นะครับ แล้วก็ ตัว ทอทงเนาะ สระเอนอหนูนะครับ แล้วก็จบด้วยสอสลานะครับ คุณภูธเนศ ต่อไปชื่อสุดท้ายนะครับ คุณณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์นอเนน นะครับ แล้วก็ถอฐานนะครับ แล้วก็พอพานงองูนะครับสอสลากลันนะครับอย่าลืมจุดนะครับ คุณณัฐพงศ์ครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแจกลายเซ็นกันนะครับ26 รายชื่อด้วยกันนะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ โชคดีมีชัย มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ